หลายท่านสอบถามว่าเงินสด 10,000 บาทที่จะโอนเข้าบัญชีประชาชนกลุ่มเปราะบางผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการทุกคนในช่วง 25-30 กันยายนนี้ซึ่งจะโอนแต่ละวันไล่เรียงกันไปตามหมายเลขท้ายบัตรประชาชนสรุปแล้วใช้เลขด้านหน้าบัตรประชาชนหรือเลขด้านหลังบัตรประชาชนคำตอบคือใช้เลข13หลักด้านหน้าบัตรประชาชนนะครับก็คือด้านที่มีรูปถ่ายของท่านอยู่และจะมีเลขอยู่13หลักท่านดูเลขท้ายสุดโดย25กันยายนโอนให้กับผู้พิการทุกคนและผู้ถือบัตรสวัสดิการที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข0 26กันยายนโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข1เลข2เลข3 27กันยายนโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข4เลข5เลข6เลข7และ30กันยายนโอนให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข8เลข9เลขด้านหน้าบัตรประชาชนที่มีรูปถ่ายของท่าน ท้ายสุดเลยเลขอะไร เงินเข้าตามวันของเลขนั้นๆตามนี้ครับ